ผู้ชมคะหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอุตุประกาศบอกว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วแต่ว่าสิ่งที่ตามมาทุกปีก็น่าจะเป็นปัญหาฝุ่น
ครับ
ปัญหาหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะและล่าสุดค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพเชียงใหม่ได้ออกประกาศสั่งห้ามเข้าพื้นที่ป่าเขตอุทยานตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมไปจนถึง สามสิบ เมษายนเพื่อป้องกันการลักลอบเผาป่านะคะโดยทางอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้ออกประกาศห้ามเข้าพื้นที่โดยครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอหางดงอำเภอแม่ริมอำเภอแม่แตงเพื่อป้องกันการลักลอบเผาป่ายกเว้นพื้นที่เขตบริการเขตนันทนาการกลางแจ้งเขตกิจกรรมพิเศษที่อยู่อาศัยและที่ทำกินตามมาตรา ยี่สิบสี่ พรบอุทยานแห่งชาติรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวด้วยโดยเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติงานสามารถเข้าไปทำแนวกันไฟในเขตป่าได้ตามปกตินะคะอันนี้ก็เป็นที่ทางอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยประกาศออกมา และนี่ก็เป็นยกเว้นแหล่งท่องเที่ยวที่เข้าได้ตามปกติค่ะใครที่มีแพลนจะไปท่องเที่ยวดูได้ตามหน้าจอยังเปิดให้บริการนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกห้วยแก้ววังบัวบานผาเงิบน้ำตกมณฑาทานน้ำตกแม่สาน้ำตกตาดหมอกนะคะรวมถึงน้ำตกหมอกฟ้าก็ยังเปิดให้บริการอยู่ ทางด้านนายกทางด้านการออกประกาศนะคะถ้าเกิดว่าพบการฝ่าฝืนลักลอบการเผาป่าหรือว่าเผาพื้นที่การเกษตรในเขตอุทยานจะมีโทษหนักคือจำคุกตั้งแต่ สี่ ปีปรับ ยี่สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปีค่ะปรับตั้งแต่ สี่แสน บาทไปจนถึง สอง ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับและหากมีความจำเป็นในการเข้าพื้นที่ป่าให้ขออนุญาตทุกครั้งด้วยโดยติดต่อไปที่ที่ทำการกรมอุทยานแห่งชาติหรือว่าอาจจะติดต่อไปที่กำนันผู้ใหญ่บ้านและให้เขียนชื่อที่อยู่เหตุผลความจำเป็นห้ามเข้าจนกว่าจะได้รับอนุญาตเท่านั้นอันนี้เป็นกฎที่อาจจะต้องตั้งไปถึง สามสิบ เมษายนนะคะ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินค่ะได้ให้สัมภาษณ์นะคะระหว่างหลังการประชุมครม.ถึงการจัดตั้งคณะกรรมการป้องกันการเผาป่าระหว่างประเทศไทยกัมพูชาว่าตอนนี้จุดความร้อนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าดูในจิสต้านะคะจะเห็นว่าฝั่งกัมพูชาเผากันเยอะมากแล้วที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศรายงานจุดความร้อนไปยังรัฐบาลกัมพูชามีหลักฐานชัดเจนค่ะและส่งทีมงานไปพูดคุยจัดตั้งศูนย์นี้เพื่อป้องกันการเผาป่าและเร่งรัดให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดตั้งทีมไทยแลนด์ประสานทางการกัมพูชาต่อและตรงนี้ถือว่าเป็นการจัดตั้งอย่างเป็นทางการเพื่อแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ
สี่สามสี่ที่ที่ผ่านมาเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าฮอตสปอตทั้งหลายมันเกิดขึ้นอยู่ที่กัมพูชาค่อนข้างจะเยอะ นะครับ ทางกระทรวงต่างประเทศได้มีรายงานถึงความพร้อมของรัฐบาลกัมพูชาในการส่งทีมงานมาเพื่อคุยและหาแนวทางในการจัดตั้งศูนย์ฮอตไลน์เพื่อป้องกันการเผาป่า จึงขอเร่งรัดให้กระทรวงทรัพย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดการทีมไทยแลนด์เพื่อประสานงานกับรัฐบาลกัมพูชาต่อไปอันนี้จะเป็นการตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการแต่ระหว่าง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาที่มีปัญหาเรามีการพูดคุยกันตลอดนะครับใน ในในวงที่แคบแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะครับ